ชีวิตพวกเรามันก็มีแค่นี้แหละวะแชง
แต่เราอยากมีอะไรที่มันเป็นหลักประกันชีวิตเราได้บ้าง
แต่เรารู้จักอยู่อย่างหนึ่ง รู้จักประกันภัยสองร้อยป่ะ
มันคืออะไรวะ
ก็ไอ้นั่นไง ประกันภัยรายย่อยไมโครอินชัวรันซ์น่ะ ทำแค่สองร้อยบาท แต่คุ้มครองทั้งปีหนึ่งเลยนะเว้ย แถมทำได้ตั้งแต่อายุยี่สิบปีขึ้นไปด้วย
แล้วมันคุ้มครองอะไรได้วะ
หากนายเสียชีวิต พิการจากอุบัติเหตุขณะขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ นายจะได้รับเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือประสบอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงอื่นๆ นายจะได้รับเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท ถ้าวันหนึ่งนายเกิดถูกฆาตกรรมขึ้นมา นายจะได้รับเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท ถ้านายเสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วย นายจะได้ค่าจัดงานศพสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท เป็นไง สนใจป่ะ
สนดิ
ไม่ใช่ประกัน หมายถึงกูอะ